สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันพฤหัสที่2พฤษภาคมเนาะจ้าก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่2พฤษภาคม 2567สำหรับชุดนี้เนาะจ้าแอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของหนุ่มตาคลีต่อด้วยแนวทางของแอดไต้ฟ้าควายนำโชคต่อด้วยแนวทางเสือสั่งฟ้าตบท้ายด้วยแนวทางของเจ้ฟองเบียร์เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของหนุ่มตาคลีกันก่อนนะจ๊ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่2พฤษภาคม 2567ซึ่งเพิ่นก็ให้ชุด3โตเนาะจ๊ะ ชุด3โต6หางพี่น้องนั่นก็คือ059 095 509 590 905และ950จ้ะ งวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งไปที่หลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อ ต่อด้วยชุดเบิ้ลเนาะจ้ะ990 994 995และ997ต่อด้วยชุด3ตัวรองเนาะจ้ะก็ให้ไปที่429 597และ894จ้ะแนวทางของหนุ่มตาคลีเด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันนะจ้ะฝ่าวหา lottery กันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของ แอดไต้ฟ้ากันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทย2พฤษภาคม 2567แนวทางชุด2โตบนล่างเนาะจ้ะให้มาหาหางพี่น้องนั่นก็คือ23 53 73 38และ39จ้ะ23 53 73 38และ39งวดนี้เพิ่นให้โรดไปที่หลัก3เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดไต้ฟ้าแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้า มาต่อกันที่แนวทางของ ควายนำโชคกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่2พฤษภาคม 2567แนวทางชุด2ตัวบนล่างเนาะจ้ะให้มา4หางพี่น้อง2ตัว4หางนั่นก็คือ16 19 26และ29จ้ะ16 19 26และ29แนวทางควายนำโชคเด้อพี่น้องเด้อ แคปไว้เบิ่งจดไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมักไผชอบไผก็จัดไปเด้อจ้ะ มาต่อกันที่แนวทาง ของ เสือสั่งฟ้ากันต่อเด้อจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่2พฤษภาคม2567เสือสั่งฟ้าเพิ่นให้มา3โตเม็ดเดียวพี่น้องนั่นก็คือ547จ้ะ3โตเม็ดเดียว547เด้อพี่น้องเด้อเป็นชุดเน้นเนาะจ้ะ3โตเม็ดเดียว547ตัดเลนก็คือ47กับ57จ้ะ47และ57จ้ะเน้นไปที่47เด้อพี่น้องเด้อแนวทางเสือสั่งฟ้าจ้ามาต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายนะจ๊ะนั่นก็คือแนวทางเจ้าแม่คนดังของเฮาเนาะจ้ะนั่นก็คือเจ้ฟองเบียร์เนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่2พฤษภาคม2567ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่หลักเก้าเนาะจ้ะงวดนี้เด่นเก้าจ้ะชุด2ตัวก็คือ92 90 96เม็ดเดียวให้ไปที่95 3ตัวเม็ดเดียว759 879และ391จ้ะเม็ดเดียว95 3ตัวเม็ดเดียว759 879และ391 2โต92 90และ96เด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยเจ้ฟองเบียร์จ้ะเห็นแล้วมักเห็นแล้วชอบก็ฟ้าวหา lottery กันโดยด่วนเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ๊ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของหนุ่มตาคลีแนวทางแอดไต้ฟ้าควายนำโชคเสือฟังฟ้าเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้าท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนนะจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า